นิทานแกงแคหม้อใหญ่ใต้ถุนบ้าน ในหมู่บ้านดงดอยที่ล้อมรอบด้วยภูเขาเขียว มียายคำปันอายุ เจ็ดสิบแปด ปี อยู่กับหลานๆสามคน ทุกเย็นหลานๆมักจะมานั่งฟังยายเล่านิทานข้างเตาไฟ แต่วันนี้ยายไม่ได้เล่านิทานเฉยๆ เพราะยายตั้งใจจะสอนวิธีการทำแกงแคให้หลานได้รู้จักภูมิปัญญาพื้นบ้าน ยายคำปันเอื้อมมือไปหยิบตะกร้าไม้ไผ่ที่ใส่ผักไว้แน่น มีผักเชียงดา ฟักทองอ่อน มะเขือเปราะ ชะอม ยอดฟักทอง ใบแมงลัก และสมุนไพรพื้นบ้านอย่างตะไคร้ ข่า และพริกแห้ง เด็กๆทั้งหลายเอ้ย ผักบ้านเฮานี่ล้ำค่าขนาดนักเน้อ บ่เพียงแต่อิ่มท้อง ยังฮักษาสมอง ฮักษาใจ๋ ป้องกันบ่หื้อเฒ่าเฮาเป๋นลืมง่าย ยายพูดพลางยิ้มตาหยี วิธีการทำแกงแคอย่างง่าย โขลกพริกแห้ง ตะไคร้ ข่า หอมแดง กระเทียม รวมกับกะปิน้อยๆ เป็นเครื่องแกง ตั้งน้ำในหม้อให้เดือด ใส่เครื่องแกงลงไป ใส่เนื้อไก่บ้านหรือปลาย่างแล้วแต่มี ตามด้วยผักพื้นบ้านที่เก็บมา ใส่ผักอ่อนไว้ทีหลังเพื่อบ่หื้อเละ เติมใบแมงลัก ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้อยๆ ก็หอมฟุ้งทั้งบ้าน ตอนโขลกเครื่องแกง หลานชายก็ช่วยตำพริก ส่วนหลานสาวช่วยเด็ดใบผัก เด็กน้อยหัวเราะคิกคัก ยายเองก็ได้ขยับแขนขยับขา ฝึกความจำในการจำลำดับวิธีปรุง แถมยังเล่าเรื่องสรรพคุณผักให้หลานฟังไปด้วย ผักเชียงดาช่วยบำรุงเลือด ชะอมมีวิตามินเอ ฟักทองอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ใบแมงลักหอมสดชื่น บำรุงหัวใจ หลานๆฟังแล้วตาโต บางคนจดใส่สมุด เพราะรู้สึกว่าภูมิปัญญายายคือขุมทรัพย์ เมื่อแกงแคหม้อใหญ่สุกใหม่ๆ ทุกคนก็นั่งล้อมวงใต้ถุนบ้านไม้ไผ่ กลิ่นหอมอบอวลไปทั่ว บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข ยายคำปันยกช้อนขึ้นและพูดว่า อาหารบ้านเฮานี่ล่ะ เป็นทั้งยาบำรุงกาย บำรุงสมอง และบำรุงใจ หลานเอ้ย ของดีอยู่ใกล้ๆตั๋วเฮานี่เอง จากวันนั้นเป็นต้นมาหลานๆก็ช่วยกันทำแกงแคกับยายบ่อยๆ รู้จักการกินผักพื้นบ้านเพื่อสุขภาพ ฝึกสมองผ่านการทำอาหาร และสืบสานภูมิปัญญาชุมชนไปพร้อมกับความรักในครอบครัว